และนี่คือ เก้า อาหารลดอาการหน้าบวมตัวบวมมีอะไรบ้างไปดูกันครับ หนึ่ง คือกาแฟดำหรือชาครับจะมีคาเฟอีนซึ่งจะกระตุ้นให้เราเนี่ยฉี่บ่อยขึ้นครับคาเฟอีนจะทำหน้าที่เหมือนกับยาขับปัสสาวะชนิดหนึ่งครับเพราะจะลดการดูดน้ำกลับตอนผ่านเข้าไปในไตครับทำให้ไตเนี่ยขับน้ำออกมากเยอะขึ้น สอง น้ำเปล่าการดื่มน้ำเปล่านะครับจะขับโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกายครับทำให้ลดอาการหน้าบวมตัวบวมได้นั่นเอง สาม กรีกโยเกิร์ตครับในกรีกโยเกิร์ตเนี่ยจะมีโพแทสเซียมสูงซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยจะลดปริมาณโซเดียมในร่างกายครับและกระตุ้นให้ฉี่บ่อยมากยิ่งขึ้น สี่ กล้วยหอมครับในกล้วยหอมเนี่ยก็มีโพแทสเซียมสูงอยู่เช่นกันครับก็จะช่วยขับโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกายลดหน้าบวมตัวบวมได้นั่นเอง หก แตงโมแตงกวาตระกูลแตงต่างๆนั่นเองครับเพราะมีส่วนประกอบของน้ำเยอะและมีโพลีฟีนอลครับช่วยลดอาการบวมน้ำและปรับสมดุลน้ำอีกด้วย หก กีวีในกีวีจะมีเอนไซม์ช่วยย่อยครับลดอาการท้องอืดและมีโพแทสเซียมสูง เจ็ด สับปะรดครับในสับปะรดนะจะมีเอนไซม์ครับช่วยย่อยลดอาการท้องอืดและมีโพแทสเซียมสูงครับช่วยลดอาการบวมโซเดียมได้ดีเลย แปด มะเขือเทศครับนอกจากจะมีฤทธิ์ในการช่วยขับปัสสาวะแล้วครับยังช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจช่วยลดอาการความเสี่ยงจากการเกิดภาวะเส้นเลือดตีบและการเกิดโรคหัวใจวายอีกต่างหากครับและอย่างสุดท้ายครับดาร์กช็อกโกแลตครับช่วยลดอาการบวมน้ำได้เพราะในดาร์กช็อกโกแลตนะครับจะมีแมกนีเซียมช่วยลดอาการบวมครับและยังช่วยลดอาการเหวี่ยงวีนในช่วงมีรอบเดือนอีกด้วยและนี่คือเก้าอาหารลดหน้าบวมตัวบวมโซเดียมครับแต่ไม่ได้ช่วยลดไขมันนะครับใครที่อ้วนก็ต้องออกกำลังกายคุมอาหารด้วยนะครับ